กลัวไม่กลัวเลยค่ะท่านผู้ชมมันไม่กลัวเลยค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆท่าน ขอขอบคุณมากๆนะคะที่ติดตามชมเป็นกำลังใจกันมาตลอดทุกคลิปค่ะ แต่ก่อนจะมาฟัง บักหำหดที่บอกว่าไม่กลัวลุงและป้าเลยค่ะแต่ไม่กล้าเอ่ยชื่อเนี่ยนะคะ ช่วยติดตามกดไลค์กดแชร์เครือข่ายมาแล้วมาแล้วของเราด้วยนะคะที่ขึ้นบนหน้าจอโดยเฉพาะน้องใหม่นะคะเจ๊ๆมาแล้วแล้วเรามาฟังกันพร้อมกันเลยค่ะไอ้หำหด
ได้เหรอครับ แจ้งไปเลยผมไม่กลัวคุณผมเดินหน้าชนอย่างเดียว เพราะสิ่งที่ผมออกมาพูดทุกคนในสังคมเขาก็รับรู้ว่าผมพูดผิดหรือพูดถูก แล้วคุณบอกว่าผมไปด่าคนแก่ แล้วผมถามหน่อยว่าคนแก่คนนั้นสมควรที่จะทำให้ สังคมเคารพนับถือหรือเปล่า ถูกไหมครับ ฝากให้คิดด้วยนะครับ
อุ้ย เหมือนโดนตัวยังไงไม่รู้ค่ะ
แล้วผมพูดผิดหรือพูดถูก ฝากถึงป้าต่อไม่ต้องมาเล่นถึงครอบครัวผม ผมถามกลับนะครับป้าต่อ มีการมาบอกว่า เออ ลูกเมียไม่เตือนเหรอ ออกมาพูดอย่างเงี้ยลูกเมียไม่เตือนเหรอ ลูกเมียจะเตือนกูทำไม กูออกมาพูดในความจริงไงกูมาแฉพฤติกรรมพวกมึงไง จะเตือนทำไมอ่ะออกมาพูดในทางที่ถูกไง รับไม่ได้เหรอครับ สิ่งที่ผมพูดมันเป็นความจริงทั้งนั้นครับ พวกคุณรู้อยู่แก่ใจนะครับ ผมไม่จี้จุดอะไรพวกคุณหรือเปล่านะครับ ผมอยากถามป้าตอนะครับ ผม ครั้งหนึ่งผมก็เคยเคารพป้าตอนะครับ ผมก็เคยเคารพป้าตอกับลุงพอ แต่สิ่งที่ผมไปเห็นพฤติกรรม มันก็ทำไม่ถูกไม่ควร ป้าตอก็ต้องออกมายอมรับในจุดนี้แล้วผมไปทำความเดือดร้อนอะไรป้าตอจึงมาออกร้อน ผมไปทำไปทำความเดือดร้อนอะไรให้กับป้าตอครับ แล้วผมอยากจะถามหน่อยถ้าเกิดว่าป้าตอกับลุงพอถ้าเกิดว่าคุณรู้ว่ายายจรเป็นยังไงอะไรยังไงก็คุณก็ไปตักเตือนกันสิทำผิดอ่ะคุณจะเห็นผิดเป็นถูกสิ่งที่ผมพูดผมแนะนำอ่ะผมยอมรับว่าผมพูด แต่ผมต้องการแนะนำอยากให้เห็นบ้านกกอกสงบและทีนี้ คุณอย่าลืมนะครับว่าสิ่งที่เขาทำมันถูกหรือเปล่าคุณต้องกลับไปมองคนของพวกคุณนิสัยพวกคุณเป็นแบบนี้ไงนิสัยพวกคุณก็แถแบบนี้ สังคมเขาเลยประณามพวกคุณไงก็นิสัยพวกคุณเป็นแบบนี้ไม่เคยยอมรับว่าตัวเองผิดไง เออไม่ยอมรับว่าตัวเองผิดไงแล้วทีนี้ป้าต่อเล่นถึงลูกผมเล่นถึงครอบครัวผมนะครับลูกเมียไม่เตือนเหรออย่างงู้นอย่างนี้นะครับแล้ว เอฟ ซี ก็ไปเม้นกันใหญ่นะครับลูกเมียผมจะมาเตือนยังไงก็ผมพูดในทางที่ถูก คุณบอกว่าลูกเมียผมไม่เตือนลูกโตมาต้องเป็นเอ่อเด็กไม่ดีอย่างงู้นอย่างนี้โอ้โหฝากถึงป้าตอลูกมึงดีตายล่ะอีห่า กูด่าเลย ลูกมึงดีตายห่าล่ะลูกมึงเล่นเกมล่ะ แล้วทีลูกมึงเล่นเกมอ่ะ มึงสอนลูกมึงดีเหรอไอสัตว์มึงไม่ต้องมาด่ากู ฝากถึงป้าตอด้วยนะครับมึงเล่นถึงครอบครัวกูกูก็จะเล่นมึงเหมือนกันกูไม่กลัวมึงมึงมีทนายเก่งเงินมึงใช้มึงก็หมดเป็นกูไม่กลัวมึงด้วย โอ้โหมีการบอกว่ามาบอกว่าลูกลูกบูมน้อยเติบโตมาจะเป็นคนไม่ดีของเอ่อจะเป็นคนที่เอ่อ จะเอาพ่อแม่เป็นเยี่ยงอย่าง เหรอ มึงไม่คิดว่าลูกมึงจะเอามึงเป็นเยี่ยงอย่างมั้งเหรอ เปิดรับบริจาคอ่ะ อ่ากูด่าแล้วกูพูดเลยกูไม่กลัวมึง อ่ากูท้าชนเลยกูไม่กลัวมึงอยู่แล้วกูพูดความจริง มีการมาเล่นถึงลูกกูเล่นถึงเมียกูด้วยบอกว่าเมียกูอ่ะ เอ่อไม่ห้ามผัวอะไรอย่างวันนี้ออกมาด่าชาวบ้านถ้าชาวบ้านมันทำดีเขาจะออกมาด่าทำไมแล้วทีคนของพวกมึงอ่ะยูทูบเบอร์ภายรอบนอกพวกมึงอ่ะ เขาเล่นกันอยู่โคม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 อ่ะเคยคิดเห็นบ้างไหมว่าพวกมึงผิด แล้วอียายจรจัดเหมือนกันกูพูดผิดตรงไหน แล้วกูได้ระบุชื่อเขาเหรอ พฤติกรรมมันชัดเจนสิ่งที่เขาทำน่ะยังไงแล้วยายจรจัดมีการไปด่าแม่ป้าถอนด้วยอ่ะ สมควรหรือเปล่าพฤติกรรมพวกมึงอ่ะยิ่งออกมาพูดมันยิ่งทำให้ตัวเองดูแย่มึงแจ้งความมึงแจ้งไปเลยกูไม่กลัวมึงพร้อมสู้คดีแล้วผมฝากบอกป้าตอกับลุงพอด้วยนะครับในเวลาที่คุณไม่มีฝาบ้านแล้วคุณไปอยู่ไปกินบ้านป้าถอนใช่ไหมแล้วพอยายจรจัดอ่ะออกมาด่าป้าถอนอ่ะทำไมคุณไม่ปกป้องกันอ่ะ ฮะทำไมคุณไม่ไปบอกสอนยายจรถ้าคุณคิดว่าเขาเป็นคนแก่สมควรที่จะอนุรักษ์ไว้อ่ะ ฮะฝากบอกป้าตอด้วยนะครับแล้วก็ลุงพอเวลาคุณไม่มีอ่ะ ตอนคุณที่ไม่มีอะไรเลยคุณก็หอบครอบครัวของคุณไปอยู่ไปกินอยู่บ้านป้าถอนถูกไหมครับแล้วยายจรไปด่าป้าถอนไปด่าแม่ป้าถอนคุณทำไมไม่ห้าม อย่าคิดว่าแต่ตัวเองดีนะครับ
ทิ้งท้ายไว้นะ
โอ้โหแล้วอีกเรื่องหนึ่งนะฝากด้วยนะแล้วที่คลิปผัวมึงข่มขู่กูอ่ะตอนกูไปออกโหนกระแส
ไอ้หำน้อย ให้ระวังไว้ให้ดีนะคะเผลอหลุดด่าเมื่อไหร่ ด่าละล้านเดียว เท่านั้น
อ่าอย่าให้เจอนะอย่าให้เจอนะอย่าให้เจอนะ
จบข่าวมา